สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมสิมาเฮ็ดกรอบพระให้เบิ่งเด้อ ไปเบิ่งเลยครับ ใส่สว่านเจาะรูครับ เจาะกระดาษ นี่เป็นคือพลาสติกอะคริลิกครับ สำหรับเลี่ยมพระ พ่นน้ำยา ไฟร่นๆ ให้พลาสติกมันนิ่ม ใส่ไปในพระ เอาตัวหนีบครับ หนีบ จัดทรงให้ตรง ฉีดน้ำยาเข้าไปเลยครับ คือเก่าครับ เล็งพลาสติกให้ตรง ฉีดน้ำยาเข้าไปครับ เอามาเจียนี่ใส่กรอบเลยครับ เจียมันเข้ารูป หยอดเทียน ทีนี้ก็มาเกลี่ยเทียนออกครับ เพื่อให้ปรับพื้นที่ให้แบบเสมอ เพื่อจะได้เอาแผ่นหลังใส่ลงไป เป็นอาชีพของผมไปแล้วครับ อาชีพนี้หาเบิ่งยากครับ น้ำมันครับผม ล้างคราบเทียนออก แช่น้ำให้เบิ่งนำว่ากันน้ำได้บ่ อันนี้คือกันน้ำได้ 100% นะครับ แช่ให้ดู ฉีดน้ำยาเนี่ย เพื่อเพิ่มความเงางามให้พลาสติก เรียบร้อยแล้ว กรอบพระเลี่ยมทอง สวยๆ ครับ ส่งงานได้ ครับ นี่ครับ ผลงาน เยี่ยมเลยนะครับ สุดยอดนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คลิปนี้หน่อยนะครับผม ช่วยติดตามหน่อยนะ ช่วยเป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ ครับผม สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ